หลายๆคนนะฮะที่รู้จักดิสนีย์แลนด์นะฮะดิสนีย์แลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในสวนสนุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกๆคนที่ไปดิสนีย์แลนด์จะต้องเจอเลยนะฮะนั่นก็คือการเข้าคิวนะครับในการที่จะเล่นเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเนี่ยเขาต้องใช้เวลาในการเข้าคิวเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะที่ผมเคยเจอก็คือประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยนะฮะ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมคนที่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เนี่ยถึงได้ยอมรอคิวนานถึง 2-3 ชั่วโมง เรื่องนี้นะครับมีคำตอบในเชิง waiting psychology นะครับหรือว่าจิตวิทยาของการรอคอยนั่นเองนะครับการรอคอยเนี่ยครับก็มีจิตวิทยาด้วยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้คนที่รอแล้วเขาไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อกับการรอคอยดังนั้นเรามาดูกันครับว่าดิสนีย์แลนด์ใช้เทคนิคอะไรนะครับในการที่จะทำให้คนรอได้นานๆนะครับ เทคนิคที่1นะครับก็คือการบอกระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับ ดิสนีย์แลนด์จะมีการบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจากจุดนี้ถ้าคุณรอไปเนี่ยนะครับคุณจะต้องใช้เวลารอไปอีก 45 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงการบอกแบบนี้ครับจะทำให้คนที่รอเนี่ยนะครับเห็นภาพชัดนะครับว่าเขาจะต้องใช้เวลาอยู่ตรงนี้เนี่ยนานเท่าไหร่ ข้อที่ 2 ที่ดิสนีย์แลนด์ทำครับก็คือทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายครับก็คือหมายความว่าอย่างนี้ครับสมมติว่าเขาบอกว่าให้เรารอ 1 ชั่วโมงแต่ความเป็นจริงแล้วครับเราใช้เวลารอเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองมันทำให้คนรอรู้สึกว่าดีจังเลยเนาะไม่ต้องรอนานถึงตั้ง 1 ชั่วโมง เทคนิคที่3นะครับที่ดิสนีย์แลนด์ใช้นะครับก็คือเทคนิคของการเบี่ยงเบนความสนใจนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเข้าคิวที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยจะสังเกตว่าระหว่างทางนะครับที่คุณยืนรอคิวอยู่เนี่ยด้านข้างนะครับก็จะมีพวกภาพต่างๆให้คุณได้ดูนะครับมีบทความมีอะไรต่างๆให้คุณได้อ่านนะครับหรือว่ามีแสงสีเสียงหลายๆอย่างมีจอทีวีให้ได้ดูตลอดระยะเวลาที่คุณรอคอยครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อระหว่างรอคอยเลยนั่นเองนะครับ เทคนิคที่4นะครับที่ดิสนีย์แลนด์ทำนะครับก็คือมีการอัปเดตสถานการณ์ครับอัปเดตสถานการณ์ยังไงนะฮะก็คือระหว่างที่เรารอคอยไปเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการบอกเป็นระยะระยะครับว่าสิ่งที่เขารอคอยเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีนะครับ เทคนิคที่5นะครับก็คือ the great final moment นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้การรอคอยของเขาเนี่ยนะครับได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับก็คือเมื่อเขาได้เล่นของเล่นแล้วเนี่ยของเล่นที่เขาได้เล่นนะครับมันเป็นของเล่นที่สุดยอดจริงถึงแม้จะเล่นเพียงแค่5นาทีแล้วก็รอมาตั้ง2ชั่วโมงแต่5นาทีนี้ครับเป็น5นาทีที่คุ้มค่า ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจร้านอาหารทำธุรกิจอะไรก็ตามที่ต้องให้ลูกค้ารอนานๆนะครับเมื่อถึงเวลาที่ลูกค้ารอแล้ว แล้วเขาได้รับประทานอาหารของคุณแล้ว เขาได้รับประสบการณ์ที่ดี ได้รับอาหารที่อร่อย ได้รับบริการที่ดี มันเป็น great final moment มันจะทำให้เขาลืมการรอคิวอันยาวนาน 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือ 5 เทคนิคนะครับที่ดิสนีย์แลนด์ใช้นะครับเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะต่อคิวรอในดิสนีย์แลนด์ได้ยาวนานหลายชั่วโมงครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ